เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกดี ฉันชอบที่จะตื่นขึ้นมาใน Vortex และรู้สึกตื่นเต้นกับทุกประสบการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ ฉันชอบความรู้สึกของการเปิดรับ ฉันชอบความรู้สึกของความพึงพอใจ เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันมองไปที่ผู้คน และรู้สึกชื่นชมพวกเขา เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันเพลิดเพลินกับความรู้สึกรัก ฉันชอบอยู่ใน Vortex เพราะ Vortex ทำให้ฉันรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย ฉันชอบอยู่ใน Vortex เพราะ Vortex ทำให้ฉันรู้สึกอิสระ เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกจิตใจแจ่มใส ปิติสุข เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังร้องเพลง เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกผ่อนคลาย เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกมีพลัง เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ร่างกายของฉันรู้สึกดี รู้สึกฟื้นฟู ฉันชอบอยู่ใน Vortex เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรับรู้ถึงพลังของตัวเอง เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกมั่นใจและวางใจในสิ่งต่างๆ เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันเชื่อว่าสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นในทางดี เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกมองโลกแง่ดี เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกพร้อมกับสิ่งต่างๆมากขึ้น เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกเหมือนฉันจะทำอะไรก็ได้ เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันไม่มีปัญหากับใครอีกแล้ว เมื่อฉันอยู่ใน Vortex สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉัน เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกได้ว่า ฉันอยู่ในโฟลว์ เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกง่ายกับชีวิต เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้ว่าจักรวาลร่วมมือกับฉัน เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรับรู้ถึงความงดงามที่ปรากฏอยู่รอบตัว เมื่อฉันอยู่ใน Vortex จักรวาลมอบหลักฐานแก่ฉัน เป็นผลลัพธ์จากการอยู่ในแนวเดียวกันกับตัวตนที่แท้จริง เมื่อฉันอยู่ใน Vortex รอบๆตัวฉันไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย อารมณ์ของฉัน และสิ่งภายนอกที่ปรากฏ แสดงถึงการอยู่ใน Vortex ของฉัน เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันชอบที่จะอยู่ใน Vortex เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ทุกอย่างดูง่าย เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกเป็นธรรมชาติในการคิดว่าจะสร้างอะไรก็ได้ เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกไร้ข้อจำกัด เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกยินดีกับชีวิตที่ผ่านมา และรู้สึกดีกับสิ่งที่ฉันใส่ลงไปใน Vortex เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกพึงพอใจในชีวิต เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรู้สึกพร้อมที่จะไปทำสิ่งต่างๆมากขึ้น เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรักชีวิตของฉัน เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันมีพลังงานสูง เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรักตัวเอง เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรักผู้คนที่ช่วยฉันใส่สิ่งต่างๆลงไปใน Vortex เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันมีทัศนคติเกี่ยวกับเงินดีขึ้น เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันใช้เวลาทำงานน้อยลง แต่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อฉันอยู่ใน Vortex สิ่งต่างๆถูกจัดการมาเพื่อฉัน เมื่อฉันอยู่ใน Vortex เหมือนเวลาช้าลงแต่ความพึงพอใจเพิ่มขึ้น เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ความคิดของฉันทำให้ฉันมีความสุข เมื่อฉันอยู่ใน Vortex เหมือนฉันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่น่าพึงพอใจเท่านั้น เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันสามารถรู้สึกได้ว่า ทั้งหมดของฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานต้นกำเนิดภายในตัวฉัน เมื่อฉันอยู่ใน Vortex ฉันรับรู้พลังภายในของตัวเอง และความผาสุกของตัวฉันเอง ฉันรู้ว่าเมื่อฉันปล่อยให้ตัวเองจูนอยู่ในไวเบรชั่นที่ดี ฉันจะได้ชีวิตที่ฉันปรารถนา ฉันชอบอยู่ใน Vortex Vortex คือความรู้สึกดี และ Vortex คือความเป็นของฉัน